ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ว้าว Ooh yeah มองที่ใดก็มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายคนที่ให้ตาไปก็ชอบคนเดียวผู้ชายที่อาจจะสงสัยอยากรู้ ใจจริงเอ่ยว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ว้าว Oh yeah. สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ โอ้ เสียงดังใช่ไหม เดี๋ยวพูดพอๆก็ได้ ฮะ บอกตรงๆว่าวันนี้เดินขึ้นมาแล้วตกใจมาก คือเต้นไม่ออก คือนี่ก็เสียวตกเวทีมากจริงๆสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ห่วงแค่ก้าวผิดแค่ก้าวเดียวเนี่ย ลงไปที่อัมพาตได้เลย ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เต้นผิดเต้นถูกก็ว่ากันไปนะฮะก็นะฮะ เออมันดังจริงๆเนาะ ไม่ดังไปไหมฮะ เดี๋ยวได้นะเอาเดี๋ยวค่อยๆปรับนะครับ โอเคนะฮะก็วันนี้นะครับ ก็มาพบกับฤทธิ์นะฮะ ในส่วนของชื่องานเราต้องอ่านก่อนเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวผิดพลาดประการใดไปมันจะไม่คุ้มนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็นะฮะ มาพบกับฤทธิ์นะครับในงาน Carnival อ่า Fun Fair Festival นะฮะ อ่า กำลังทดสอบว่า กำลังทดสอบว่าทุกคนที่มางานเนี่ยคือ รู้ชื่องานหรือเปล่า นี่ไงรู้คือสิ่งที่ดีไงฮะถือว่าการจัดงานครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว เราก็เลยแกล้งอ่านผิดดูทดสอบไหวพริบทุกคน อ่ะ สรุปงานนี้ชื่อว่างานอะไรฮะ Carnival Festival Fun Fair นะถูกต้องฮะ ถูกต้องเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แหมเหงื่อออกเลยทีเดียว นะฮะก็ วันนี้นะฮะก็มีการออกบูธนะครับของร้านค้ามากมายหลายร้านใช่ไหมฮะ ได้ไปซื้ออะไรมาลิ้มลองกันหรือยังฮะ นี่เสียใจอย่างเดียวเลยบอกตรงเครียดคาเฟ่ไม่ได้มานะฮะ เราก็ลืมเอาเฟียสคาเฟ่มาลงตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นร้านกาแฟนะครับชื่อดังนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ อันนี้คือเห็นด้วยหรือโห่ไล่ฮะ ฮะ จริงๆนะฮะ ไม่กินที่นี่ก็เดี๋ยวไปกินที่ร้านได้นะฮะเออขายของตลอดนะฮะอ่ะ นะฮะก็ไม่ได้เจอกันนานนะฮะนานไหมฮะ เออ คิดถึงเหมือนกัน จริงๆนะ เห็นเห็นเห็นนะฮะ อ่ะอยู่ตรงนั้นก็มองหน้าพี่ด้วยละกัน นะ บอกเลยนะอ่ะนะครับคุณ ฟังเพลงไหมล่ะเรา ไม่ต้องฟังเนาะเออพูดไปเรื่อยๆดีๆนะฮะฟังเพลงกันดีกว่าไหม นี่นักร้องนะรู้ยัง ฤทธิ์คนเดิมไง ฤทธิ์คนเดิมไม่เพิ่มเติมแม้กระทั่งส่วนสูงนะฮะ จริงๆนะฮะ แหม ดีๆนะครับแฟนคลับสมัยนี้นะฮะมีแฟนคลับไว้ถากทางศิลปินนะฮะ เออ ศิลปินล้มขอให้บอกนะครับจะได้กระโดดข้ามอย่างเมามันนะฮะ ฮะ ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้คือไม่มีที่ยืนเหลืออะไรฮะเนี่ย ทำไมถึงมาอยู่มุมนี้ หรือเป็นวิวพิเศษนะฮะโอ้นะฮะอ่ะ ฮะ วี ไอ พี มากนะครับไม่รู้ว่าเป็น วี ไอ พี หรือว่าลิสีดวงนะครับตอนนี้ นะฮะนั่งไม่ลงเลยทีเดียวเชียวนะฮะอ่ะ มาฟังเพลงดีกว่านะครับเป็นนักร้องนะฮะรู้ยังนะฮะ ฟังเพลงดีกว่านะครับรอบนี้จะไม่กลัวตกเวทีแล้วนะครับกับเพลงนี้นะฮะคิดถึงซึ้งป่ะนะ ใครรู้จักช่วยร้องตามนะใครไม่รู้จักก็ร้องตามกันไปด้วยนะฮะ One two three up oh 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 ที่ความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาดวงแต่เธอมันก็เหมือนทางใจ ไม่ได้ใจที่ลันลาไม่ใจที่ลันลามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชั่ว โอ้เธอช่วยหันมา เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ สุดที่รัก รักฉันคนเดียวจัด ไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you โอ้ไหนขอเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว สุดยอด ไม่ได้คงไม่ได้คิดไม่ได้เนียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันหิวว่าอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรใช่แล้วแน่เธอพร้อมกันแล้ว รักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you ในใครหน้าตาดีช่วยรีบปรบมือนิดนึง ไป้า น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งปะ ถามหน่อยนิดนึงได้ไหม เพื่อนคุณเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าเป็นแดนเซอร์
น่ารักว่างั้น ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมฮะ แดนเซอร์เล่นตลกครับเนี่ย เชิญเชิญพักก่อนนะครับโอ้ผมเป็นห่วงอาการมาก ห้าบาทสิบบาทก็เล่นไปนะฮะ เอาที่สบายใจเลยละกันอืม เห็นไหม เราคัดสรรมาเพื่อความสนุกของทุกคนนะฮะ <laughs> นี่ไม่อยากจะบอกเลยนะฮะ รู้ไหมว่างานนี้เนี่ย ไม่อยากฟังใช่ไหมล่ะ ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังละกัน <laughs> นี่ไม่อยากจะบอกนะเนี่ยงานนี้นี่แบบว่าขึ้นป้ายคู่ณเดชน์เลยนะเนี่ย ไอเราก็สงสารณเดชน์มากจริง ยืนข้างกันอย่างเงี้ย คือคิดทุกคนอาจคิดถึงตามหลักความเป็นจริงนะ คิดว่าณเดชน์จะหมองไหม คิดว่าณเดชน์จะดูไม่ดีไหม ตายแล้ว อ่าพรุ่งนี้ใครจะมาดูณเดชน์บ้าง วันนี้ก็นอนนี่เลยละกัน ไม่ได้น้อยใจนะ เราพูดลอยๆเฉยๆ ก็แล้วแต่เธอ ไม่หรอกมาเถอะ มาดูของเจริญหูเจริญตาบ้าง นะฮะ อยู่กับฤทธิ์มานานแล้ว ให้มาดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะฮะ นะฮะ อะไรฮะ ฮะ ส่วนสูง ไม่อยากจะเถียงหรอกเถียงไปก็ไม่ชนะ เออแต่เวทีสูงมากจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับ นิดมองเห็นไปถึงซุ้มหลังอะไรนะฮะ วิธีการรักษาปวดคอที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการตัดคอออกนะฮะ คุณจะไม่มีคอให้ป่วยอีกต่อไปนะฮะ ถ้าไม่หายเนี่ยไม่เชื่อมามาด่าลิได้เลยนะฮะ อ่ะทุกคน นี่ตลกห้าบาทสิบบาทมาตั้งแต่ต้นงานแล้วนะเนี่ย เป็นหมอนะครับรู้ยัง ดีมากนะฮะ อ่ะ ร้องเพลงกันดีกว่าเนาะนะฮะ คุยอะไรนี่ไม่รู้จะคุยอะไร นี่เป็นคนพูดน้อย ฮะ อะไรนะฮะ เรียนเป็นยังไงบ้างเวลาเรียนก็เรียนกับอาจารย์นะครับ ฮะ อะไรฮะ เมื่อคืนแพ้หรือชนะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน รู้ยังอ่า โอเคนะ ตอบคำถามเคลียร์ไหมฮะ ชัดเจนนะฮะอ่ะ อ่ะร้องเพลงดีกว่าเนาะเราเนาะ นี่นี่พูดมากกว่าร้องอย่างนะครับทุกวันนี้นะครับต่อไปเนี่ยจะไม่รับงานร้องเพลงนะครับจะรับงานพูดแถมร้องนะครับ อ่ะนะครับเพลงนี้นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้นะอยากให้ช่วยร้องดังๆด้วยนะฮะกับเพลงคนในฝันครับ